กินปลาคอเหรอวะ
ยังไม่ได้กินแล้ว น้ำไหลก็ดอก
น้ำไหล
น้ำยัง
เขาก็เห็นนะผ้าปูไป
น้ำไหลทั้งปีงไหล
ไอ้จี้
เออ
ผ้าปูอยู่เลย
อ้าวก็อยู่ในตู้นั่นล่ะ
ไปตะโพงมันเอาไปเบิ่ง
ผ้าปูอยู่งานแล้ว
ฮะยังหาผ้าปูอยู่อีกบ่
ไปตะโพงมันเอาไปเบิ่งเห็นตะโพงนี่อยู่ค่ะอยู่ตู้ดำนี่มันหมานี่
เออก็อยู่ตู้ดำมาละ
ไปตะโพงมันน่ะนะ
ภาพซ้อนกันหรือเปล่า
มันพับซ้อนเดี๋ยวมันได้หลายถุงลุง
เอามาให้เลยเด้อ
ค่อยหับไปวันนี้ค่อยเอามาเถอะ
ไปคิดไม่หน่อย
ที่นอนสองมือละ
ไม่ได้
นอนติ่งตรงที่นอนมาสองมือละ
โอเคคลิปมีไงคลิปสามมื้อก่อน
ไม่เคยนอนพี่แบบนี้แต่ว่า นอนจนตกที่นอนเมื่อคืนไปเลย
ฮะ
หัวตกไปเลย
ตกที่นอน
เออมันหมอนมันไหลไปแล้วตกปุ๊บเอ้าตกอีกแล้ว
ไม่ลงฝันนั้นเมียถีบบ่ แม่ขึ้นไปถีบบ่เมื่อบ่
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
ใช่แม่เมียรักขึ้นไปถีบตกมานอนบ่เมื่อ เมื่อแต่ตัวเองนอนดิ้น
พอฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันเหมือนเราได้อยู่ในเหตุการณ์มันก็เลยวิ่งไปเรื่อย
ขับรถเมื่อย
เออ
ร่างกายเพลียมันก็เลยฝัน
หัว ไม่ใช่หัวตกหมอนนะหมอนตกที่นอน
หมอนตกที่นอน
ที่นอนแบบกวงแบบเป
ก็หนุนไปแล้วมันเฮ้ย มัน
ค่อยเข้าไปแล้วค่อยยังอันนั้น ค่อยเข้าไปแล้วค่อยยังอัน
เออเจ้าแกเอาไปไหว้ไฟแล้วเจ้าจะเห็นยังมองใดนะ
เออก็อยู่
อันนั้นนึกได้บางทางเข้าห้องประแตนก็ได้
ปีนฟ้าห้อยเกลือที่จะถึงใจเขาเลย
แล้วยังอ่ะอันนั้นเอาเฮ้อะค่อยเข้าไปมัน
แต่ว่าสิแกงปันกิน เดี๋ยวไปกิน
ยังไงเปลี่ยนแทง
11 นาทีแล้วเสือ
แกงปลาคอแกงปลาคอกันแกงให้บัว
นี่ในตัวนี้
แซ่บบัวกับแซ่บ
ลักซูรี่
ขาวเหมือนกัน
โรงแรมสบาย
สว่าง
50 กิโลอยู่
ที่แรกก็จะจองแรกน้องหาเห็นไหม
มีการหยิบกล้องผิดนะฮะเนื่องจากว่าขากล้องเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ตัว
ตัวจอก็เท่ากัน
ไซส์ขนาดจอนะก็เท่ากันนะฮะ
แล้วอยู่สู่สว่าง
วิ่งกับชั่วโมงขึ้นรถ แล้ววิ่งไปดู หาวิ่ง ดู
ไม่ใช่อะไรเนี่ยอะไรนะฝ่ายหญิงฝ่ายชายใช่ไหม
แข่งขัน
ป้าบอกแผนแล้ว
เข้าไปทุกครั้งลุงบอกว่าไปไลฟ์สดขายของช่วยป้าไม่มีเลย วันนี้ก็เลยจัดเกณฑ์ให้ผู้หญิงผู้ชาย
ใครจะได้เยอะกว่ากัน เสียดายแต่ บ่าวบ้านนาเนาะบ่าวบ้านนาไม่อยู่
บอกแต่
เสียงมันดัง
ไปขายของช่วยป้าช่วยป้าอะไรอย่างเงี้ยไปที่ไรเข้าป่าเข้าดง วันนี้ต้องไปไลฟ์
เมื่อกี้ลุงก็ขึ้นไปอันนี้
ฝ่ายชายฝ่ายหญิงแยกกัน
จะขายได้ขนาดไหนลุงพล
เสือต้องไปอยู่ฝ่ายชายแล้วจ้องมันโอ้
ไปที่ไรอย่างงี้เข้าป่าเข้าป่าตลอด
ครับผมมาสั่น
ยุงยกมือแล้ว
เขาอยู่
แล้วพอมันขึ้นไลฟ์ เป็นเจ้าไปขายของนะครับ FC เอาไปจริงๆจักไปอยู่ไหน
บนไหลได้นะ
เขาป่า
เขามาขึ้นดีบอก
อ้าวยุง
ขึ้นรบกวน ยุงตบขึ้นรบกวน
แล้วก็ว่าเฮือนหก
โอ้ ตาพันยังไม่ตื่นบ่9 โมงแล้วนี่
ฮาลุง
วันนี้เรา
ก็จะเอาไอ้
กิจกรรม
เลโก้ไปด้วยอ่ะ
แข่งไลฟ์สด
เอาไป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 
มาลุ้นกันนะฮะยอดปีไหนจะเป็นอย่างไร
เมื่อเช้าเรากินก็พยายามอยู่เมื่อเช้านี้ เดี๋ยวนี้อยู่
ไหลเรือไฟหรอมั้ง
จะไม่ไฟบอกอยู่ไหนเขาไม่รู้บอก
ยัง
เขาไม่รู้เหรอ
อันนี้เดซ่า อันนี้เดซ่าอันสกลนครนี่เดซ่าเขาแห่ปราสาทเพิงนี่เดซ่ามาเลย
หลังจากจะไฟอะมา
ได้ทานแล้วนะครับผมนะเค้กจากทานตะวันให้เมื่อวานนี้ย่า
ฮะ
ของทานตะวันให้มาบอก
จ้าของแอดมินทันตะวันให้เค้กลงมาที่นา เสือไม่อยู่ก็เลย
พอดีนะบลูเบอรี่เค้ก
ของป้าของลุงก็สละให้เจ้ากินเลย
ของโปรดกินได้เป็น10แล้วเนี่ย
เหรอ เหรอ
เสียสละเอง
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
แล้วของเสือนี่อะไรรสอะไร
บลูเบอรี่
อันนี้จะเป็นใบเตยฝอยทอง
โอ้มันเป็น
ได้อะไรใบเตย
นี่ใบเตย
ลุงเห็นลุงว่า
โอ้หน้าตาดีนะเนี่ย เฮ้ยลอดช่อง
ลอดช่องเหรอคะ
ใช่แล้ว
เห็นฝอยทองนึกว่าใบเตย
เค้กลอดช่องฝอยทอง
อ๋อ อันนั้นบลูเบอรี่
ใช่
อืม
ขอบคุณแอดทานตะวันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะ
ป้าบอกว่าลุงลุงจะไปกินที่กกอก
จะเอายังไงป้า ได้งบมา
ที่แรกว่าจะไปพัก
สำคัญเลยก็ติดตามนะ
กลับมานี่
ติดตามให้ด้วยครับผมนะดูช่องบนโอม Channel แล้วก็ป้าแตน Channel
พาไปเที่ยว
ไปเที่ยวใส่ล่ะ ไปน้ำโขงบ่ ไปน้ำโขงบ่
ตลาดแม่น้ำโขง
ดูแล้วสะพานมิตรภาพเราโดดเลย
เดินตลอดปีตลอดไปแบบ
อยากไปตลอดไปเลยนะ
ฮะ เสาต้นที่11พร้อมไปปะ ไปน้ำโขงเสาต้น
ว่าบาปว่าบาปมันเนาะ
ไปยี่บ่
เว้ย
เออ คนที่ดำลงไปดู
ตาแข็งจึงคืนแหล้ว หน้าซ้ำย่ามนี่แหละ
ไปเลยกลับบ้านเลย
ย่ามนี่แหละบังไฟพญานาคหืนมาแล้ว
เออไปสายเจ้าไป
บ่ไปข่อยนะข่อยอยู่เฝ้านา
ออกพรรษาปีนี้ลุงหน่อยจะพาไปเดี๋ยวนะหลายปีแล้วก็จะไปไม่ได้ไป
ยังไม่เคยไปนะ
บังไฟพญานาค
เก็บเสื้อผ้า
อยู่ตรงเราอยู่ใกล้ไงหนองคายยังไปได้แล้วเรา
อืม
ควรพิสัย
เดือนอะไร
เดือน11นี่แหละ
ปีไหนว่าจะไปจะไปก็ติดปี
มิไม่พาไปเนาะ
วัดบ้านเดือ
วัดบ้านเดือเนาะ
ควรพิสัย
เออ ไม่เห็นตัวแต่เห็นตาแดง
เออ นั่นแหละ
ปีนี้เราไปนี่ก็ได้ 15 ค่ำเดือน 11 ไปวัดบ้านเดื่อนี่ก็ได้
เออ ก็ไปหั่นละ ได้อยู่ละวะ หื่นอยู่ละวะ
ใช่ หลวงพ่อก็บอก พ่อ
ขึ้น
บอกเมื่อก่อนมันขึ้นตรงนี้แหละ
บ่
ตรงนู้นนะ ถ้าเป็นที่เขาจัดงานมันไฟมันเยอะ มันไม่เห็น
บ่
ถ้าต้องไปที่มืด
โอ้
ๆ ไปที่ไฟมันไม่ค่อยมี แล้วแบบเขาเรียกไปปูเสื่อแล้วก็นั่งเบิ่งนะ นั่งแหงนเบิ่งนะ ขึ้นปุ้งปุ้งกัน แล้วก็ว่ามีขึ้นอยู่แล้วปี
ข้อยก็ยังไม่ได้เห็น แต่เกิดเห็นแต่อัน เห็นแต่บ้านเฮาสมัยนั้นแหละ ลูกแก้วน่ะเห็นอยู่ ลูกแก้วน่ะไปหุ่นๆ นะ
ข้อยไปอยู่นำเขา นางอยู่บ้านแพง
แต่ว่ามีเห็นอันบั้งไฟพญานาคนี่ แต่ลูกแก้วบ้านเฮาเห็นอยู่ อันหื่นแต่ภูผาแอก
พูดถึงว่ามันน่าจะเหมือนตอนเขาน์ดาวน์เนาะ
เขานั่ง
ใช่ไหม จัดงานรื่นเริงก็จริงแต่ว่า คนมาเยอะๆ คนมาแบบ มารอดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค สมมติว่าช่วง 3 ทุ่มเนี่ย บั้งไฟเริ่มขึ้นเนี่ย มันจะปิดไฟพรึบหมดเลยนะ
โอ้
ปิดหมดเลย คือให้มันมืด ให้มัน
แม่น
ให้เห็นแต่แสงบั้งไฟขึ้น ถ้ายังเปิดไฟอยู่ยังไงมันก็เห็นสลัวสลัว
แล้วก็ปิดไฟหมดแล้วก็เสียงเชียร์นะ หนึ่ง
ใช่
สอง สาม สี่ นับพร้อมกันอย่างนี้
เฮ้ย ละติ
พุ่งขึ้นนะคะ จะสนุก
เหมือนเขาน์ดาวน์แหละ เออ ใกล้ถึงเวลาแล้ว ปิดไฟนะทุกคน เดี๋ยวปิดปึ๊บ
ลูกที่หนึ่งก็นับ
จะรอกี่ชั่วโมงก็ช่างเถอะ ขอให้มันช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่
มันจะขึ้นกี่ลูก ถ้าจะสนุก
ช่วงที่บั้งไฟ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ